พี่สาว favor นะ high five ของสองต้นนุ่น forever I love you แล้วเจอกันนะครับ Go sit down. Go stand up. Boy jump. Boy jump. โอเคใช้ได้ใช้ได้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบ้านนี้นี่ขนาดตลาดที่ภาษาอังกฤษนะ ฝากพี่ชายในอีก2 เดือนนะครับ พี่ชาย เบเวอร์ บ้านนี้เหมือนเดิมนะครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะเฮ้ย girl I love you ครับทองสองต้นนุ่นหายไปไหนละแก๊งนี้นะคะแล้วทำไมไม่กลับบ้านดึกแล้วนะ อย่าให้ป้าป้ามาม่า call you okay? It's time to go home, okay? Sleep well. Tomorrow wake up, go to school and have some fun. Sleep, you know sleep ไหม Yes, okay. When you go home, eat, sleep. Did you shower already? Shower ยัง shower ยัง เออ shower อาบน้ำอาบน้ำ You shower already? อาบแล้วแล้วมันเดินไม่เหม็นได้ไง โอเค Fine. You feel good? Okay, you go back home, eat, sleep. Tomorrow wake up, have a wonderful time at school, okay? Okay, listen, enjoy, have fun. High five, high five, high five. Go home. Bye, go home. It's late. Go home, man. Go home. Love you. ตามนั้น โอเคแม่อ่ะมาบ้านนี้ บ้านนี้ โอ้โหคุณอา กำลังทำส้มต้มแซ่บ
เพียบเลย
ฝากหลานชายด้วย
ตอนแรกเอามันนิดเดียว
พี่สาว อ่ะหมดแล้วน้ำบัตรหมดยังครับ
นี่
ครับพี่สาวครับคุณอานะครับ ผมอาจารย์เอกครับผู้แทนราษฎรเขตมีนบุรีสะพานสูงจากพรรคประชาชนครับ
โอ้โหเอาไว้แจกวันอื่นบ้าง
อ่ะโอเคครับ เอาละ พี่ชาย นะ ใช่ครับอ้าว my dear boy, my dear boy.
แจกนามบัตรค่ะ
Good day ครับshake hand please. Shake hand please. How are you today? Good. กำลังน้ำหมักข้างล่างเลยนะพี่นะ สบายใจมากพ่อแม่ก็ขายลูกก็สบายใจอยู่ข้างล่างนะคุณนายนะขอบคุณครับคุณนายเต็มที่ครับไม่ควรเยอะ เอาละ พี่ชาย พี่โอ้โหพี่โอ้โห ทอนเป็นแบงค์พันนะพี่นะ เจอพี่ขายดิบขายดี น้องชายขออนุญาตฝากน้ำบัตรพี่โทรได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์พี่นะโอเคนะครับพี่เรา กันเองนะพี่นะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะคะทุกคน
โม้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์
เดี๋ยวเรียกอาจารย์มาโบกมือไว้บ้าง
พี่ฝากประเทศชาติในพื้นที่ด้วยครับพี่โอ้โหนี่เดินตลาดบางเดียวมันขนาดนี้
โอเค
พี่ชายพี่สาวนะครับอันนี้บ้านติดกันไหมครับหรือว่า